สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน ศุกร์ช่วงสุดสัปดาห์ที่ 12 สิงหาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ G Power สถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแทบซอนสปอร์เปิดบ้านพบกับฮาเตสปอร์เจ้าบ้านในฐานะแชมป์เก่านะครับฟอร์มการเล่นอย่างยอดเยี่ยมพวกเขาลงเล่นเกมเป็นทางการมา2นัดกำชัยรวดนะครับรักษาคลีนชีทได้และแนวรุกยิงได้รวมกัน6ประตูนะครับแสดงเห็นว่าทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยต่างยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าจะเต็มที่นะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซืออับดุลลาอาบชีเนี่ยยังวางใจได้และแนวรุกครับที่เด็ดอย่างเทรเซเก้เอดินวิชาและอันเดรียสคอร์เนริอุสเนี่ยยังเล่นกันเข้าขานะครับวันนี้ครับเปิดบ้านรับมือกับทางฮาเตสปอร์นะครับซึ่งชื่อชั้นเป็นรองนะครับและผลงานช่วงปรีซีซั่นค่อนข้างแย่นะครับสภาพร่างกายของนักเตะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็เกมรุกเกมรับเนี่ยต่างไร้จุดเด่นนะครับวันนี้ครับมาเยือนทางแชมป์เก่านะครับซึ่งครบเครื่องกว่าเยอะนะครับแล้วก็สภาพร่างกายลงตัวมากกว่าก็แพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ทับซอนสปอร์นะครับเป็นต่อที่1เมตรนะครับอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่เป็นของแพงที่น่าซื้อน่าเชียร์สุดท้ายครับเชื่อว่าทางเจ้าถิ่นครับมีโอกาสที่จะเอาชนะตั้งไว้และมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางแทบซอนสปอร์นะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ